ก็ยังคงต้องติดตามอาการอย่างใกล้ชิดนะครับสำหรับคุณพ่อของนักแสดงหนุ่มคุณแชมป์ ชนาธิป ที่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เจ็บหนักเลยนะครับทำให้สะโพกด้านขวาหัก สะโพกด้านซ้ายหลุดจากเบ้า สมองได้รับความกระทบกระเทือน ก็กำลังรอเข้ารับการผ่าตัดอยู่นะครับอาการล่าสุดช่วงเช้าวันนี้ครับคุณแชมป์เผยว่าคุณพ่อมีอาการไข้ขึ้นสูง มีการติดเชื้อแทรกซ้อนทำให้ต้องเลื่อนการผ่าตัดไปเป็นสัปดาห์หน้าช่วงนี้คุณหมอก็ให้รักษาตามอาการนะครับพร้อมทั้งเน้นการบริหารปอดแล้วก็ดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยครับ
ตอนนี้ก็ เบ้าสะโพกซ้ายที่หลุดออกจากเบ้าอะครับผ่าตัดเข้าไปแล้วครับแต่ว่าเบ้าสะโพกขวาที่หักกับขาขวาที่หักครับยังผ่าไม่ได้ครับเพราะว่าคุณพ่อมีไข้แล้วก็ติดเชื้อในปอดครับครับ
เบื้องต้นคือคุณหมอให้ทำรักษายังไงบ้างครับ หลังจากที่มีการแบบติดเชื้อครับ
ตอนนี้ก็ ก็ต้องรักษาเหมือนกับติดเชื้อเนี่ยมันเกิดจากแบบร่างกายคุณพ่ออ่อนแอลงนะครับเพราะคุณพ่อแก่แล้วครับ
อืม
ครับผมคุณหมอก็ให้ยาครับแล้วก็ให้คุณพ่อเป่าลูกบอลนะครับเพื่อบริหารปอด
คุณหมอบอกกับพี่แชมป์บ้างไหมครับว่าแบบห่วงคุณพ่อในเรื่องอะไรมากที่สุด
ไม่ได้บอกเลยครับ
ตอนนี้ก็คือยังพักอยู่ที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ใช่ครับที่ระนองครับ
อ๋อ คุณหมอบอกว่าอีกประมาณสักกี่วันครับถึงจะสามารถแบบเอ่อไปพักรักษาตัวดูอาการที่บ้านได้ครับพี่แชมป์
ยังไม่ทราบเลยครับพี่เพราะว่าต้องรอผ่าตัดก่อนนะครับ
อืม
แล้วก็ต้องดูว่าผลเป็นยังไง
ครับ
ถึงจะสามารถแบบบอกได้ครับ
พี่แชมป์ครับทางคู่กรณีที่เอ่อรถชนกับคุณพ่อครับได้มีการติดต่อมาบ้างไหมครับ
ตอนนี้ต้องถามพี่สาวผมเลยครับ
อ๋อครับ
เพราะว่าผมให้พี่สาวเป็นคนจัดการนะครับ
ขอให้สุขภาพคุณพ่อแข็งแรงนะครับพี่แชมป์ครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับพี่แชมป์ครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ